อืมพี่น้องพี่น้องเก็บง่ายทำความสะอาดก็ง่ายนะ โอ้กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง นี่คือผลงานนะคะ ของมือนี้เนาะกับสวัสดีจ้าทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ สวัสดีในป่าแรสเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง สวัสดีวันหยุดเนาะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์สาวแหล่ไม่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะสาวแหล่ก็เลยมาเฝ้า เก็บหมากไม้จ้ะพี่น้องผู้น่ะแดงเต็มอยู่ เดี๋ยวสาวแหล่หันกล้องให้เบิ่งจ้ะ ผู้น่ะพี่น้องดกคักดกเนี่ย มื้อตอนแรกนี่สาวแหล่ว่าสิมาแต่เช้าอยู่จ้ะบัดที่นี่ฝนมันตกเนาะ ฝนตกก็เลยบ่สามารถที่จะเก็บได้ เพราะว่าทำความสะอาดมันยากสาวแหล่ก็เลยถ่าแดดออก ค่อยมา พี่น้อง อ้อมแอวอ้อมข้าง ถ้ามาลุ้นกันได้อจ้ะว่าสาวแหล่สิเก็บได้จักถังพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้เนาะเดี๋ยวสาวแหล่นาฬิกาเบิ่งว่าจักโมงเนาะเราสิได้จับเวลากันถึง เสร็จละนาฬิกา อ๋อตอนนี้บ่ายโมงแล้วจ้ะพี่น้องแขนเสือมันปิดนะ อ๋อ บ่ายบ่ายโมงสิบนาทีรุ่นกันจ้ะพี่น้องไปลงมือเลย อิหยัง อืมพี่น้องพี่น้อง เก็บง่ายทำความสะอาดก็ง่ายนะ สาวแหล่สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายเด้อจ้ะพี่น้อง คันเก็บได้หลายแล้วสาวแหล่ค่อยสิตั้งกล้องให้เบิ่งนะจ้ะ เพราะว่าเก็บอ่าหมาก แรสเบอร์รี่นี่เราต้องใส่มืออีกข้างหนึ่งเนาะพี่น้อง กวบเขาเขาเขาเข้ามาในนี่ บางหม้องเขาก็บ่สุก เออ
Pappa kan se på det när jag såg det mera. Nej.
Du vill ha den pappa? Jag vill också ha. Vill ha
เขาเก็บง่ายก็จริงจ้ะพี่น้องแต่ว่า ต้นเขาจะเตี้ย เตี้ยก็หมากบลูเบอร์รี่เนาะ นางเก็บกันพี่น้อง แล้วเวลาเขาเก็บจังเสีย มองนี่มันก็สิไปติดอยู่มองเอ่อ เอ่อเครือ เครือหญ้าเครือไม้เนาะแล้วก็ต้น หักไม้ใบไม้จังเสีย แต่ว่าได้เร็วจ้ะ ติดมาเสีย พี่น้องกำลังเก็บมากันแรสเบอร์รี่อยู่ พ่องูสาวแล้วกำลังเสียวเมื่อนั่นเป็นนั่นค้ำไตขึ้นน่ะเนาะเพราะมันเป็นโขดหินจังเสียนะ โอ้สันท่านได้เศร้าอยู่พุ่นน่ะมือ อย่าพักกลับบ้านก็จะพี่น้องสาวแล้วว่าเก็บต่อแล้วสาวแล้วย่าน สาวแหล่ลืมเอาเวลาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง คืออ่าเช้าตั้งแต่ สี่โมงสี่โมงครึ่งเนาะแต่ว่าใช้เวลาขับรถอยู่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ใช้เวลายืนหายใจอยู่เพราะว่า ตื่นเห็นงูเนาะพี่น้อง ใจสั่นมือสั่น โอ้กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง นี่คือผลงานนะคะ ของมื้อนี้เนาะ ได้เจ็ดถังจ้ะ เดี๋ยวสาวแหล่ขออนุญาตไป เฮ็ดเนื้อยาเนื้อกินป้อนข้าวลูกแล้วก็อาบน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า